สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็นะครับจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า kaiju ตืดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถไปดูได้นะครับ ผมจะเป็นก็อดซิลล่าเฮเซนะครับก็ ผมจะใช้พลัง Atomic Breath เผาตึกนี่จนทำลายมันให้พังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรข้างหน้าครับทุกคน ทำลายเลย แป๊บนึงนะทุกคน ผมเห็นเหมือนสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างข้างหน้าเลยอะ มันมีสองตัวครับเฮ้ย อย่าบอกนะว่าแกคือ เอานี่ไปกินซะ ชิงชิง อ๋อ แกเอานี่ไปกินซะอ๋อผมลืมบอกท่านผู้ชมแล้วครับว่า จะว่าไงดีอะครับ ผมที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับก็เพราะว่า ผมติดธุระใหญ่มาก ก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะว่า ตอนเอ้ย พูดเลย มันมาแล้วจัดการเร็ว โอ้ยเจ็บ โอ้ยบังอาจมากแก เอานี่ไปกิน <laughs> โอ้ยไม่โดน โอ้ย แกบังอาจมาก เอานี่ไปกินซะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับมันมาแล้ว Atomic เอ้ย เอาลูกทีมก็อดซิลล่าไปกิน เครื่อง แข็งแกร่งครับดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าผมนะ เอ้ยเอาอีกแล้ว ชิงชิงฮอง ชิงชิง เฮ้ยทำไงดีครับทุกคน Atomic เอ้ยไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโคตรแข็งแกร่งเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เฮ้ย เอาไปกิน I am ตุ้ย อ๋อ ตอนนี้ผมจะเดินกลับทะเลนะครับเพราะว่าผมว่าผมสู้ไม่ได้นะฮะ ผมสู้ไม่ได้จริงๆอะ ขอคำรามก่อนหนึ่งที ผมว่าผมต้องสู้ไม่ไหวแน่ฮะแต่ไม่เอาดีกว่าผมจะไม่ยอมถอยครับ ผมจะเดินเข้ากรุงโตเกียวเพื่อกวาดล้างมนุษย์เรือ ก็ครับวันนี้ ผมจะขึ้นมาแล้วก็จะตามหาพวก ไอตัว สัตว์ประหลาดนะครับที่ผมพอจะจัดการได้นะคำรามไปอีกหนึ่งที แถวนี้ต้องมีสัตว์ประหลาดอะไรเกิดบ้างผมรู้สึกลางสังหรณ์ว่าจะมีอะไรแดงๆเกิดเลย คงไม่หรอก อะไรแดงๆมันจะเกิดนะอะไรแดงเฮ้ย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 โอเค เมื่อกี้ผมแค่พ่น Atomic Breath เฉยๆน่าจะไม่มีมานะครับผมนะเอ้ยไอแดงมาจริง เอานี่ไปกินชิงชิงชิงฮอง เฮ้ชิงชิงฮองชิเรา เอานี่ไปกินซะ ไม่โดนอีก ลูกเตะมัด เครื่องควาย ทิ้งชิงฮองชิง รีบไปกินซะเจ้าแดง อย่า ว้าชิง ชิงชิง ว้า อย่า ชิงชิง กอซิล่าตอมิก อ่อนน้อยแน่ไอ้เจ้าแดงเอ้ย เอา skill B ไปกินเอาไป ก็อะตอ โอ้ยโดนขัดจังหวะตลอดเลย โอ้ยแน่แกบังอาจเอานี่ไปกินซะ โอ้ ตัด Atomic Eye อีกแล้ว ชิงชิง ท่านผู้ชมครับที่ผมหายไปนานเพราะว่า ผมมีอะไรบางอย่างที่ผม เป็นข้อมูลลับไม่สามารถบอกได้นะครับแต่ว่า ช่วงนั้นไม่ค่อยว่างครับก็เลยมาลงคลิปอย่างนี้แทนนะครับก็ขอโทษที่ลงคลิปช้านะครับผมจะไม่ปล่อยให้มันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ มาเริ่มเกมเลย ผมจะเข้าทำลายอันนี้แล้วนะครับทุกคน ไปทำลายเมือง ไปทำลายเมือง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้า ผมไปทำลายเมือง ไปทำลายเมือง ว้าฮ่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 า เจ้ามนุษย์เอานี่ไปกินซะชิงชิงชิง โอ้โหเดินฝ่าไฟครับทุกคน ชง Atomic Bat ชิงชิงชิงฮองชิง ดูเหมือนว่าฉันจะทำลายเมืองได้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ครับ วันนี้ผมจะมา ทำลายเมืองแล้วก็นะ มาฆ่าผู้สัตว์ประหลาดนะครับก็ ผมจะมาทำลายเมืองต่อนะครับนะ ไลช์รอซี่ ชิงชิง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ดิก็อดซิลล่า อะไรสักอย่างนะครับ kaiju อะไรสักอย่างอะไรครับ ซึ่ง ก็จบแล้วนะครับ